สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูอาหารจานด่วนทำง่ายๆ ทำทานเองได้ที่บ้านมาดูวิธีทำกันนะคะ เดี๋ยวเราทอดเต้าหู้กันก่อนนะคะ ทอดให้เหลืองๆให้สุก เหลืองประมาณนี้แล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ วันนี้เราจะทำผัดไทยกุ้งสดนะคะ เดี๋ยวเอากุ้งลงไปทอดก่อน เอาสุกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องสุกมาก แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ เอาเส้นลงไปผัดค่ะ อันนี้เส้นเราแช่น้ำมาแล้วสักประมาณห้านาทีนะคะ อันนี้เป็นน้ำซอสสำเร็จรูปสำหรับผัดไทยนะคะ ถ้าใครอยากทำเองก็มีสูตรน้ำซอส เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ เราจะใส่กุ้งแห้งด้วยนะคะ ตามด้วยถั่วคั่ว ใส่ลงไป ใส่ไข่ลงไปค่ะ ผัดให้แห้ง รอไข่แห้งก่อนนะคะ ใส่ถั่วงอกกับใบกุ้ยช่ายลงไป ผัดแค่พอถั่วงอกสลดก็พอแล้วค่ะ ก็แห้งแล้ว น้ำซอสสำเร็จรูปที่เขาปรุงมากำลังดีแล้ว ไม่ไม่ต้องปรุงต่อ แล้วก็ใส่กุ้งที่เราทอดไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปจัดจานกันค่ะเสิร์ฟคู่กับใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็มีมะนาว แล้วแต่ชอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดไทยอาหารจานด่วน ผัดไทยกุ้งสดทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำดูกันนะคะ ทำเสร็จแล้วต้องมาลองชิมนะคะ บีบมะนาว ใครจะใส่พริกป่น ใส่น้ำตาลปรุงเพิ่มข้างนอกก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่รสอันนี้ก็น่าจะกำลังดีและเป็นน้ำซอสสำเร็จรูป ก็ลดเวลาการทำผัดไทยไปได้ ถ้าเราต้องทำน้ำซอสเองก็จะเสียเวลามากขึ้น แต่ทำน้ำซอสก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ถ้ามีสำเร็จรูปอยู่แล้วก็จะทำให้เมนูจานนี้ไวขึ้นค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ